สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องไปหน้าต่อนะครับพูดง่ายๆว่านักเตะของเราเนี่ยอยู่ปกติบ่ได้นะครับผมเพราะว่าอันดับมันก็อาจจะไม่ขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ นักเตะที่เรานำเข้าไปคนล่าสุดนะครับก็คือคายวอลเกอร์นะครับ ซึ่งรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับถึงคิว Xavi กันบ้างครับผม Xavi ในกิจลาลิก้าสเปนนะครับ ซึ่ง OVR สูงสุดนะครับอยู่ที่ 107 นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่ครับ ไปเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
Xavi นะครับมาที่ 107 ครับ แล้วก็ในส่วนของการอัพนะครับ อัพไปทาง playmaker นะครับ ก็คือเป็นการส่งบอลนะครับ แล้วก็เป็นตัวทำเกมนะครับ เป็นมิดฟิลด์ playmaker นั่นแหละนะครับ แล้วก็อัพเป็น box to box อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆก็อยากจะอัพตรงนี้อยู่ แต่ว่า ไป ที่ความแข็งแรงแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Xavi นะครับ เม็ดส้มเทน30นะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ skill 4 ดาวนะครับ ในเรื่องของ stat นะครับ อันนี้คือเมส้ม 30 นะครับ stat ประมาณนี้เลย speed ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ การจ่ายบอลดีขึ้นมากๆนะครับ ประมาณเกือบๆ200 ได้เลยนะครับ 187 เลยนะฮะ การจ่ายบอลน่า จะแม่นยำดีนะครับ ยิงไกลได้นะครับ ไปกับบอลได้โอเค คุณสมบัตินะครับ มีเหนือชั้นส่งลูกไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยครับว่าเลยเป็นกลางๆครับ ตัวนี้เอามาแทน เดวิดเบคแฮมนะครับเนาะความสูงอยู่ที่ 170 เท้า 45 นะครับ ก็จะซื้อ นำ Xavi นะครับมาเพื่อที่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมใน playmaker นะครับ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่า Xavi จะดีมากกว่าเบคแฮมหรือเปล่าครับ ไปชมกันเลย โดยในตอนนี้นะครับอันดับของเราครับอยู่ที่ 1063 นะครับผมเล่นไป 172 เกมนะครับมีช่วงหนึ่งที่ไปหลุดโผนะครับไปแบบ 424 อะไรก็ไม่รู้นะครับมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับก็เพิ่งไต่กลับมานี่แหละนะครับจาก 4,000 เมื่อวานนี้นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณจริงๆก็ติด1ในพันอยู่นะครับแต่ว่า วันนี้เนาะมันก็เลย drop มาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง Xavi สัก2เกมดูซิว่าเขาจะมีดีมากน้อยขนาดไหนนะครับกับแท็กติกเดิมนะครับความเร็ว1ส่งบอล1ระยะ แนวคิดการเล่นก็เป็นเกมบุกนะครับอิสระนะครับ ในส่วนของเกมบุกก็เป็น2-1-3 อิสระนะครับ เกมรับก็เป็น3-1-2คุมพื้นที่ครับผม ว่าไปแล้วไปดู2เกมเลยนะครับ ก็ยังเป็น4-3-3 holding อยู่นะครับ ก็ เฮ้ยของเราดูดีขึ้นนะ112ตรงนี้ครับ107ไง107 3ตัวนะครับ ถ้าตรง นี้
A warm welcome on what is a lovely evening for football.
ริวัลโดเป็น 107ก็น่าจะเป็น 112 กันแหละ
Guy Mowbray here, and Sam Smith is here to commentate with me.
<coughs> ถ้าริวัลโดเป็น
And with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
ตัวอื่นที่เป็น107นะ ครับ ก็น่าจะเป็น 112 กัน
It's Liverpool facing Atletico Madrid.
มาเจอ แผน 4-2-4 ครับ
This guy, well, I'm sure both managers will have given them the final instructions.
อีกฝั่งหนึ่ง แต้มเยอะกว่าเราครับ
Go out and give it their all.
ส่วนของเฟนเดอร์จากัวครับมาด้วยเสื้อสีน้ำเงินครับ TOTY อ้าวตายแล้ว
Positive result. I'm looking forward to this one.
มีแบบ กระดอนกระเด้งไปหาเขาเฉยเลย
Saliba. Roberto Carlos.
ให้ดูครับ Xavi ตัวเล็กๆตรงนี้ครับนี่ครับเบิร์กเด็กเป็นกลางๆนะ
It's only halfway clear, and it's offside.
แล้วลูกนี้ออฟไซด์ไปครับ
Time.
He didn't, and he had other options here, but chose the wrong one.
จังหวะนี้ ออฟไซด์ไปนิดนึงนะฮะ
What we
เอาตัวแรงไปนิดนึง <coughs> โดยปกติเบคแฮมจะเป็นตัวฟรีคิกแล้วลืมปรับเลยนะครับ ไม่รู้ใครจะเป็นคนฟรีคิกต่อครับนะครับ Xavi มาแล้วครับ นี่ครับตัวเล็กนี่ครับนี่จ่ายบอลมาอย่างนี้แหละ โรนัลโด
Placed the ball.
เสียบอลครับฟานใจ ฟานไดจ่ายสักทีเถอะให้คนอื่นจ่ายบ้าง
Now with Messi.
โอเคเมสซี่ Xavi ครับเมสซี่
Xavi.
Xavi
Cristiano Ronaldo.
เคยร่วมกันอยู่แล้วครับ เคยร่วมงานกันอยู่แล้วโอ้โหเฮ้ยเข้าไหมไม่เข้าครับ
And the dangerous clear.
นึกว่าโดนเสาตรงนั้นแล้วจะไม่เข้านะ ยัง 0-0อยู่นะครับมาเทอุสมาที่ซามโบต้ายังไม่ออก
Lothar Matthäus.
เปิดมาจังหวะนี้มีโอกาสได้ลุ้นขึ้นมงโอ้โห Xavi ด้วยตัวเล็กซะด้วยนะครับ และบอลเป็นของ
Turnaround in possession.
โรดี้ครับ
Excellent positioning.
แดนกลางของเรามีมากกว่า1คนครับ 4-3-3 แต่ก็เสียบอลไปให้ที่มาทิอุสครับ วันนี้ก็เลยเบลไหลมาอย่างนี้และควารัสเคเลียแตะยาวไปหน่อยครับ ซัมโบต้า ตูรามมาที่โรดี้ ชาบี้ครับ
On to Messi.
เมสซี่เข้ามาแล้วโอ้โหทางนี้ว่างจ่ายไหมจ่ายเถอะจ่ายเถอะจ่ายเถอะพี่ โอ้โหจ่ายช้าเกินครับและเมสซี่ครับโอ้โห รับผิดชอบด้วยการยิงเองไปเลยนะครับผมคือนำไปที่1-0นะครับ แม่จังหวะที่จะจ่ายควร ต้องจ่ายแล้วล่ะครับแม่มันก็เลยติดบล็อกนะครับจังหวะเนี้ย นี่ฮะติดบล็อกไปก่อนนะครับ แต่ก็แก้ไขด้วยการยิงเองครับจังหวะนี้ เข้าเสา2ไปครับผม คือนำไปที่1-0นะครับ
So Atletico Madrid find themselves behind and they've got work to do.
ยังคิดอยู่นะฮะว่าถ้ามีฟรีคิกเนี่ยจะเป็นเมสซี่ไหมที่เป็นคนยิงนะฮะพอดี เพิ่งเอาเบคแคมออกไปด้วยนะครับ การสังเกตนะครับชาบี้อยู่ที่ 6.3 ครับเมสซี่อยู่ที่ 7.1 เพราะว่าเป็นคนทำประตูนะครับ
Atletico needing to find a way.
ถือว่าแต้มคะแนนนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับทั้ง เกมรุกแล้วก็แดนกลางครับ ลูกนี้ว่าไงฮะ ว่าไงฮะลูกนี้ว่าอย่างไรครับโอ้โหลูกนี้ใครไปปิดมุมขนาดนั้น ใครสั่งให้ไปปิดมุมขนาดนั้นล่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ฮะนี่ปิดมุมเกินเนี่ยมันจะไปใครมันควรจะยืนอยู่ตรงนั้นได้แล้ว
Defend them off.
ไม่ควรจะวิ่งเกิน
Play and a good finish too.
ตามตีเสมอมาที่1-1เลยนะครับ
And off they go.
โรดี้มาที่ริวาโดโรนัลโด แหมมันก็จ่ายช้าก็ติดอย่างนี้นะฮะอ้าวฟาวได้ฟาวครับนี่แหละข้อกังวล เป็นชาบี้นะ ชาบี้ครับและลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ เมสซี่
Well, he surprised everyone, including me. It's a decent effort, you've got to say.
จูราม มาเชอุสครับมาที่โยนครับ ออกมาทางขวาครับ อาทิเกเรเบลและโดนตัดไว้แหมก็ยังเป็นบอลของอีกฝั่งหนึ่งอยู่ และลูกนี้โอ้ยไหลมาเกือบสวยครับ วอลเกอร์ เอาละ โรดี้ไหลมาที่เมสซี่ครับเมสซี่โอ้โห เสียบอลครับ โดน แซะไป
Not so much given away as cleverly worked.
วอลเกอร์ครับ โรดี้ดูมันแปลกๆนะฮะดูมันแปลกๆนะฮะ
And the game stops with the award free kick.
การจ่ายบอลออกบอลช้ามากนะครับในส่วนของเรา คิดอะไรกันอยู่ ลูกนี้เปิดมาครับไม่ได้ฮะ
Roberto Carlos,
เป็นบอล ของไอ้
Yaya Toure,
ฝั่งนี้ครับยายาตุเล่
Mateus,
มาเทอุสครับออกมาทางขวาให้ที่เกเรเบล เบลคืนมาที่ ครับ
Johan Cruyff, Toure,
ตูเล่
promising move this, a goal now surely
มาเทอุ สมาที่เบลจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โห
goal,
เรียบร้อยไปครับผม
likely a winning goal.
ปล่อยเกเรเบลไว้ไม่ได้เลยนะครับ
Well, we're not going to get tired of seeing this, are we? I think he surprised most of us taking the shot on from there.
พอบุกขึ้นมาเยอะเลยนะฮะลูกนี้
Walker, it's a superb
นะก็ใส่ก้อยไปครับ 83
I think he's probably a contender for goal of the
ซาโบต้า เผลอแป๊บเดียวครับโดนไปแล้วมีเวลา5 นาทีจะแก้ได้บ่
Game restarts. Time left for any more drama.
ชาบี้โร ดี้
Well, just listen to the atmosphere. The fans certainly still believe that they can get something from the game, and they want just one last push.
87 แล้ว ได้ไหมได้อยู่นะ นี่
There is still time.
หมายถึงอีกฝั่งหนึ่งได้บอลอยู่ <laughs>
They're allowing space and he's finding it.
และ ลูกนี้จะเป็น 3-1 ไหม ไม่เป็นนะครับผม 2-1 อยู่
Gathered. And that's the final action.
จบไปครับการตัดเกรดของชาบี้เป็นไงบ้าง
Fans.
แม่จาก 6.2 เหลือ 5.7 เท่านั้นเองนะฮะ
Weren't they?
มีคนที่ดีที่สุด
Sometimes that happens.
คือเมสซี่นะครับ
They need to reflect and learn from it,
ผม คือ ครึ่งหลังเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะ
bounce back in the next game.
จ่ายบอลช้าๆกันนะครับ เสียบอลง่ายเกินไปมันเสียง่ายตั้งแต่จังหวะแรกแล้วนะครับ ที่บอลลั่นกันตั้งแต่แรกแล้วครับ เหมือนจะรู้ชะตากรรม ในส่วนของ ชาบี้ครับ 6.0 นะครับจ่าย8 success 8อยู่นะ มาดูเกมที่2กันดีกว่าครับ หักเลยงอเลยนะครับ <coughs> เกมที่2ว่าไง โอเคครับเกมที่2
And a warm welcome on what is a fine day for football.
OVR ของนักเตะนะครับใกล้เคียงกันแหละนะครับ
Perfect playing conditions. I'm your commentator, Guy Mowbray, joined by Sue Smith, and every reason to believe we're in for an entertaining match here.
112 เท่ากัน นะครับ
It's Liverpool, and they take on Liverpool.
Well, thanks as always, Guy. It's a real pleasure to be here. It's been buzzing ahead of kick-off.
เริ่ม เกมครับเราไปเยือนครับ ผม
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
ไปเยือนแอนฟิลด์นั่นเองครับเอาละ
Lothar Matthäus.
มาถึงครับลูกนี้ ยกมาให้ที่ครับครับเอาละเอาละเอาแล้วจนได้ครับผม
Goal, it's 1-0.
เป็นตัวตึงอยู่แล้วนะครับในโหมด Manager ครับโยนครับ ลูกนี้ยกมาครับแม่ จังหวะนี้ตูรามครับพยายามที่จะ
To get to yard.
เบียดนะครับแต่มันเบียดไม่ได้ครับผม
Really good composure.
เบียดไม่ติดฮะ
Liverpool get the game restarted.
ก็โดนครับ
Disappointed to have gone behind.
ยิงไป ไม่ถึง5นาทีเลยนะครับโอ้โหลูกนี้ยิงไปครับ
That took a deflection.
ได้เป็นลูก corner
Corner now.
นี่ชาบีเปิดมาและลูกนี้ได้มงฮะ
Keeps it in his grasp.
แต่มงเบาเกิน
Walker.
นะครับ
Well read to gain possession.
มาเทอุสประกบ2ยังผ่านได้ไหมไม่ได้ครับซาบาต้าเคลียร์ไว้ได้อยู่
Stopped in their tracks with a change in possession.
บอลมาที่โรดี้
Xavi.
ชาบี้ครับ
Onto Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด ครึ่งๆวนๆครึ่งๆวนๆจ่ายเถอะโอเคเยี่ยม มาที่วอลเกอร์แล้ววอลเกอร์เห็นแล้วเห็นไหมโอ้โห แหม ป่ามาถึงแถว2ให้ริวันโดยิงด้วยซ้ายโดยไม่ต้องจับครับผม
If we watch this again,
ลูกนี้
but as good as it has
คือกลัวมากนะกลัวที่จะกองหลังอีกฝั่งหนึ่งจะมาถึงบอลก่อนนะครับแม่แต่ไม่ถึงฮะ
which he certainly did.
วอลเกอร์เหมือนกันนะฮะอีกฝั่งหนึ่ง
So it's 1-1 as the ball gets rolling again.
เสมอกันอยู่ที่1-1ครับตอนนี้
Petit.
เปิดตีครับวอลเกอร์
Manuel Petit.
ลูกนี้เอาละมาทิวุฒเสียบอลนะครับซาบต้า
Rodri.
โรดี้ จ่ายเข้ากลางมาที่โรนัลโดครับ
Xavi.
ชาบี้ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ killer pass ของชาบี้แน่นอนครับ
Ball tries for the lead now.
แม่โอ้จบอย่างนี้เสียดายครับผม
Close to scoring.
แต่ก็ยังเห็นอย่างน้อยๆเมื่อกี้เห็นชาบี้ในการ killer pass นะ ไม่แย่ไม่แย่ครับ
Goretzka. Thierry Henry. Manuel Petit.
เอาละซาบต้าเสียบอลไหมไม่เสียฮะแถมโดนฟาวด้วย
Forcing the issue, moving the ball nicely.
ชาบี้ นี่ไงครับต้องปิดแบบนี้แหละ เอาเฮ้ย
And he's caught
โอ้โห ตกตรงไหนไม่ตกมาตกหน้ากอเรสกานี่นะ จะรั่วเลย
Play, and it's a great
บอลตกตรงไหนไม่ตกนะครับ
is just right. It's a strong connection. What an excellent
คือตูรามเขาวิ่งเข้าไปหม่งเข้าไปสกัดไงทำให้ตรงตำแหน่งกอเรสกามันว่างครับ ก็เรียบร้อยเลย
Off we go at 2-1 now.
2-1นะครับในการขึ้นนำ
First half to a close.
โอ้โหสอบมีแค่ริวาโดครับสอบผ่านคนเดียวที่ 6.4 ครับที่เหลือกับวอลเกอร์นะ ที่ assist ไปนะครับที่เหลือ สอบตรงหมดเลยครับชาบี้ก็ 5.6 ครับ มาเทวุฒครับมาที่โรนัลโดแหมไม่ได้ครับ
Petit.
เอาละลูกนี้ชนแต่ฟาว
Game brought to a halt. Free kick.
โรดี้ฟาวก่อนครับ จังหวะนี้ถึงเนื้อถึงตัว ตรงนี้เปิดไปครับไม่มีใครได้ บอลเป็นของเฟนเดอร์จาคัวครับชาบี้ เมสซี่
Lothar Matthäus.
มาเทวุสครับ
Messi.
โรนัลโดมาที่โรดี้ จะยังไงต่อครับโรนัลโดพลิกมาอย่างนี้สวยงามครับยิงเองเถอะ
Surely the equaliser.
มันต้องจบเองแล้วล่ะครับผม2-2ครับจากคริสเตียโนโรนัลโดครับผมสู้ จังหวะนี้พลิกบอลมาแล้วก็ว่างเลยนะ
Great play.
หลังจากพลิกบอลมาจังหวะนี้ครับ
Well, he takes
ว่างๆโล่งๆครับผม
And it's really good centre forward play, isn't it? Holds off the defender who's putting a lot of pressure on him, and then he just keeps his cool to finish well.
เอาละมีเวลาอีกนิดนึง ต้องบอกเลยว่า top 250 ในซีซั่นนี้ตึงแน่นอนครับเพราะว่า OVR 112 กันเยอะแล้วนะครับ มันคือ ต้องบอกเลยว่าเทคนิคนะครับ นักเตะมันเอา แล้วจะโดนจนได้ครับโรนัลดินโญ่พลิกมาอย่างนี้3-2ครับ ผมจะต้องบอกว่าใครที่ติด top 250 ในซีซั่นนี้คือแบบสุดจริงนะฮะเพราะว่านักเตะ OVR มัน112 เท่ากันหมดแล้วนะครับ
See it again.
ทีนี้ก็เหลือกับแท็กติกนะครับ
Marker. That's
แท็กติกที่มันแตกต่างกันนะครับนักเตะก็จะเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างนะครับแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ทีมนะครับ
cool as you like in the
Plenty of goals here today then, 3-2 now. Lionel Messi.
การ train ก็น่าจะ train เม็ดส้ม30เหมือนกันหมดนะครับ มันก็จะเหลือแค่2อย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือ ในเรื่องของนักเตะแล้วก็แท็กติกนะ ครับ
Knocking it around nicely, waiting for that chance
แหมลูกนี้ยังไงฮะและยังไงฮะและยังไง
Zambrotta.
81โอ้โหเคลียร์ไว้ได้ครับ
Coutinho.
แก้เพจได้ด้วย
Johan Cruyff.
มีโอกาสโต้กลับด้วยนะครับมาเทวุสจังหวะนี้กระชากไปแล้ว
Promising from Liverpool.
ครับ ลูกนี้เสียบอล
Well, they've to be in front here, and that's been recognised by the
ให้วอลเกอร์ครับ เป็นโอกาสเดียวแล้วชาบี้เล่นเร็วได้บอลโอ้89แล้วไม่ทันแล้วพี่
just need to hold on now.
And that
ไม่ทันแล้วครับผมโอ้โหแพ้ไป2เกม
the result, Liverpool or their fans
<laughs> แพ้ไป2เกม
to say
ชาบี้ฉัน
What did you make of it all, Sue?
ไหวปะวะ
Real below par performance from them. They never really got going, did they? They certainly need to move on quickly and
โอ้ยทีมเดียวกัน <laughs> แต่ทำไมน้องไม่ขึ้น ทำไมน้องยังโวคาร์ดอยู่เลยโอ้โหแล้วมาเจอกับอาจารย์ซะด้วยนะครับ อาจารย์ก็แพ้ไปซะสิ ไปดูหน่อยสิ ชาบี้ 5.6 จ่าย 7 success 6 นะครับผม แม่วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยบอทไปที่ 8 เกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูสรุปท้ายอีกทีหนึ่งว่าอีก 8 เกมที่เหลือที่ชาบี้ลงไปประจำตำแหน่งนี้นะครับ ผลจะดีมากน้อยขนาดไหนครับ ตอนนี้ตัดเกรดไว้อยู่ที่ 1,500 นะครับผม 603,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ มาแล้วไปชมกัน โอเคครับ หลังจากที่เล่นไปครบ 10 เกมนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่า มาเดี๋ยวเรามาดูได้เราดูได้แค่ 5 เกมนะ เพราะว่าที่แรกเนี่ยเปิดใน iPhone ก่อนนะครับนะ ซึ่งพอ iPhone แล้วมันไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็เลยจะต้องใช้ iPad นะครับ มันจะมีโปรแกรม Mirror นะครับ ที่มันจะสะท้อนขึ้นหน้าจอคอม แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ iPad เท่านั้นนะครับทำให้เราดูในเรื่องของสถิติย้อนหลังเนี่ยได้แค่ 5 เกมเท่านั้นเองครับ มาดูที่เกมล่าสุดนะครับ รายละเอียดแมตช์นะฮะ มาดูที่ชาบี้กันครับ ชาบี้นะครับ 7.0 นะครับ จ่าย 6 นะครับ success ไป 5 นะครับผม เกมต่อมาฮะอันนี้เกมนี้ชนะนะครับ เกมนี้ชนะ ชาบี้ โอ้โห เกมนี้แทบจะไม่มีบทบาทเลยนะ จ่าย 2 เท่านั้นเองครับ จ่าย 2 โอกาสในการจ่ายบอลน้อยมากเลยครับ ชาบี้ KFC อันนี้เกมนี้แพ้ไปครับ เกมนี้แพ้ไป ชาบี้จ่าย 7 นะครับ มีแอสซิสต์ให้เห็นนะครับ 1 ลูกนะครับผม แต่แพ้ไปนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดยิงไป 2เกมนี้ชนะนะครับ เกมนี้ชนะ ชาบี้ 7.5 ครับ จ่าย 5 success 5 เป็นแอสซิสต์ไป 1 นะครับผม แล้วก็เกมนี้เสมอกันอยู่ที่ 1-1 นะฮะชาบี้จ่าย 8 ครับเฮ้ยแอสซิสต์ไปเยอะอยู่เหมือนกันฮะ <coughs> ก็คงจะก็น่าจะใช้งานต่อแหละนะครับ ดูแล้วนะ มีแอสซิสต์หลายลูกอยู่เหมือนกันครับ ใน 5 เกมนี้อยู่ที่แอสซิสต์ประมาณ3เกม 3-4 เกมประมาณนี้เลยครับนะถือว่าไม่แย่นะครับ และอันดับตอนนี้ก็อยู่ที่ 941 นั่นเองครับเนาะก็คงจะต้องพักเดวิดเบคแฮมจริงๆแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของชาบี้อลองชาบี้นะครับเนาะก็ใครที่เป็นสาย manager ก็ลองดูนะครับ ก็ไม่แย่หรอก แต่ว่าถ้าใครมีเบคแฮมอยู่แล้วก็ใช้เบคแฮมต่อก็ได้ครับ ไม่ถึงกับต้องเสียตังค์ซื้อชาบี้หรอกนะครับ ในส่วนตัวมองว่าอยากใช้ตังค์เฉยๆไม่มีอะไร <laughs> ก็เลยซื้อชาบี้มานะครับประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าครับ สวัสดีครับผม โอเคครับ หลังจากที่เล่นไปครบ 10 เกมนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่า มาเดี๋ยวเรามาดูได้เราดูได้แค่ 5 เกมนะครับ เพราะว่าที่แรกเนี่ยเปิดใน iPhone ก่อนนะครับนะ ซึ่งพอ iPhone แล้วมันไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็เลยจะต้องใช้ iPad นะครับ มันจะมีโปรแกรม Mirror นะครับ ที่มันจะสะท้อนขึ้น หน้าจอคอม แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ iPad เท่านั้นนะครับทำให้เราดูในเรื่องของสถิติย้อนหลังเนี่ยได้แค่ 5 เกมเท่านั้นเองครับ มาดูที่เกมล่าสุดนะครับ รายละเอียดแมตช์นะฮะ มาดูที่ Xavi กันครับ Xavi นะครับ 7.0 นะครับ จ่าย 6 นะครับ success ไป 5 นะครับผม เกมต่อมาฮะอันนี้เกมนี้ชนะนะครับ เกมนี้ชนะ Xavi โอ้โห เกมนี้แทบจะไม่มีบทบาทเลยนะ จ่าย 2 เท่านั้นเองครับ จ่าย 2 โอกาสในการจ่ายบอลน้อยมากเลยครับ Xavi KFC อันนี้เกมนี้แพ้ไปครับ เกมนี้แพ้ไป Xavi จ่าย 7 นะครับ มีแอสซิสต์ให้เห็นนะครับ 1 ลูกนะครับผม แต่แพ้ไปนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดยิงไป 2เกมนี้ชนะนะครับ เกมนี้ชนะ Xavi 7.5 ครับ จ่าย 5 success 5 เป็นแอสซิสต์ไป 1 นะครับผม แล้วก็เกมนี้ เสมอกันอยู่ที่ 1-1 นะฮะ Xavi จ่าย 8 ครับเฮ้ยแอสซิสต์ไปเยอะอยู่เหมือนกันฮะ <coughs> ก็คงจะ ก็น่าจะใช้งานต่อแหละนะครับ ดูแล้วนะ มีแอสซิสต์หลายหลายลูกอยู่เหมือนกันครับ ใน 5 เกมนี้อยู่ที่แอสซิสต์ประมาณสัก3เกม 3-4 เกมประมาณนี้เลยครับนะถือว่าไม่แย่นะครับ และอันดับตอนนี้ก็อยู่ที่ 941 นั่นเองครับเนาะก็คงจะต้องพักเดวิดเบคแฮมจริงๆแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ Xavi อลอง Xavi นะครับ เนาะก็ใครที่เป็นสาย manager ก็ลองดูนะครับ ก็ไม่แย่หรอก แต่ว่าถ้าใครมีเบคแฮมอยู่แล้วก็ใช้เบคแฮมต่อก็ได้ครับ ไม่ถึงกับต้องเสียตังค์ซื้อ Xavi หรอกนะครับ ในส่วนตัว มองว่า อยากใช้ตังค์เฉยๆไม่มีอะไร <laughs> ก็เลยซื้อ Xavi มานะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้าครับ สวัสดีครับผม